นึกว่าจะถามผม
คือฝั่งนี้พร้อมมาก
ยัง
เดี๋ยวรอพี่กติ
ได้ครับ
อ่า ได้ไหม
นี่ว่าทำงานเป็นนักข่าวแล้ว
คุ้นหน้าคุ้นตากันหมด
พร้อมไหม
อืม คุ้นหมดเลยอ่ะ เจนแรกทุกคนเลยเจนเนี้ย
ไม่เกี่ยวนะ
เจนแรกของ มาพร้อม
แป๊บนึงนะ ได้ไหมคะ แพ้ได้นี่คือได้นะ
โอเคนะคะ
โอเคนะ
โอเคครับ
คุณเปรมค่ะ
ครับ
ครับผม
คุณเปรมค่ะ วันนี้ที่เราคอย fan day คู่ครั้งแรก in Thailand ค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม จริงๆก็รู้สึกดีใจครับผมที่ในที่สุดบุ๋นเปรมก็ได้มีแฟนมีตคู่เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย
คู่ใช่ครับเป็นแฟนมีตคู่
ใช่ครับผมเพราะส่วนใหญ่เราจะแบบไปแบบแฟนมีตต่างประเทศคู่แบบบ่อยๆอะไรอย่างนี้
และส่วนใหญ่จะเป็นแฟนมีตในนามซีรีส์เนาะ
ถูกต้องฮะ
ใช่แต่อันนี้เป็น แฟนมีตคู่ครั้งแรกของเราที่ประเทศไทยด้วยนะครับผมก็รู้สึก
ใช่ครับผมก็คือของบุ๋นเปรมแล้วก็ GMMTV 25 GMMTV ไม่มี25โอเคตัดออกนะครับ
ใช่
ก็เป็นครั้งแรกของบุ๋นเปรมและเฮ้ย เป็นครั้งแรกของบุ๋นเปรมและ GMMTV นะครับผม
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
ไม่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 ได้
ก็ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเราก็จะพูดว่าไงดีด้วยความเป็นครั้งแรกกับ
ใช่
แฟนๆชาวไทยด้วย
ใช่ครับผม
แล้วแฟนๆเขาน่าจะคาดหวังอยากเห็นว่าเราจะโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะเราก็มันอาจจะไปคิดแทนเขาแล้วก็เลยกดดันตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ครับผมแต่เอาจริงๆคือด้วยความที่มันเป็น fan day มันอาจจะไม่ใช่รูปแบบคอนเสิร์ตที่มันแบบเฮ้ยเต็มที่อะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบโชว์เยอะขนาดนั้นแต่ก็รับรองว่าอบอุ่นแน่นอน
ครับผมใช่
ใช่ครับ
มีอะไรมาเสิร์ฟแฟนๆของเราบ้างคะในโชว์นี้
อ่าอ่ะอย่างแรกเลย
จริงๆเอาถ้าที่พูดได้แล้วกันเนาะเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะโชว์แล้วก็
ครับ
เราอยากนำเสนอความเป็นคู่ของเราฮะบุญกับเปรมว่าเราเป็นมายังไง
ใช่ฮะ
จะได้รู้ว่าเราเดินทางมายังไงตั้งแต่แรกครับผมแล้วก็เลยแบบ
ใช่ครับผม
ทำออกเป็นโชว์แบบว่าเป็นการเล่าถึงชีวิตเราที่ผ่านมาผ่านมาเพราะว่าหลายคนน่ะ คือเราเพิ่งย้ายมาอยู่ GMMTV ไงห่ลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงก็จะได้เห็นมุมเราว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช ใช่ครับผมเอาจริงๆคือมันน่าจะเป็น deep deep inside แบบที่พวกเราไม่เคยพูดที่ไหนและไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนดีกว่าบางคนเขาไม่ได้รู้เขาอาจจะรู้เรื่องแค่background นิดๆหน่อยๆแต่ลงลึกจริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วก็อีกเซอร์ไพรส์หนึ่งครับผมก็คือเพลงคู่ของเราเพลงแรกของทาง
ใช่
GMMTV นะครับผม
ก็คือกว่าจะรักเท่านี้ครับผมใช่
เพลงกว่าจะรัก ถูกต้องครับผมก็จะได้ฟังที่นี่ที่แรกที่เดียวแต่ไม่ใช่ที่สุดท้ายนะฮะยังมีที่อื่นอีกที่แรกที่แรก
ไม่ใช่ ที่แรกก็พอ ที่แรก
ใช่ที่แรกครับผมใช่ก็
ครับผมเพราะว่านี้จะเป็นการ เล่นเล่นให้ดูจริงๆ ครั้งแรกหลังจากที่เราปล่อยมิวสิกวิดีโอและปล่อยเพลงออกไป
ใช่ครับผมก็ใครซ้อมเต้นได้ก็เต้นเต้นด้วยกันได้นะครับผม
เอาพี่อุ่นโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยมี challenge ไหม
ร้องไงนะ
อ่ะเดี๋ยวผมลองให้3 2 1กว่า
กว่าจะรักกันเท่านี้แค่มองตาเข้าใจนี้ผ่านทั้งร้ายทั้งดีเท่าไร
ไปหาคุณต่อครับ
ส่ง กำลังเพลินกำลังเพลิน กำลังสนุกเลยนะ
ไม่เดี๋ยวเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์เรา
เอาของเราเองค่ะถ้าจะเก็บก็เก็บตัวเองเนาะ
อ๋อ เอา โอเคครับ ตอนนี้ก็มีเราได้ทำการ challenge ใน TikTok ไปแล้ว แล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนนะอยากเต้นอยาก
ใช่ครับผม
warm อะไรก็สามารถไป
อ่ะเต้นครับเต้นเต้นดูกันยังดูกันหรือยังเนี่ย
สนับสนุนกันได้ เพลงเต้นง่ายๆฮะ
ดูแล้ว
เจนหนึ่งหมดเลยนะ
อ่ะแล้วเราสองคนมีส่วนเขาเรียกนะส่วนร่วมในการเลือกเพลงหรือว่าเลือกโชว์ของตัวเองยังไงบ้าง
ครับผม คือจริงๆอ่ะด้วยความที่บุ๋นกับเปรมมีความแนวเพลงที่จะแตกต่างกันนิดนึงเขาเลยเอ้ยเอามา
ครับ
balance ตรงกลางเป็นออกมาเป็นเพลงที่ medium ครับผม
ครับใช่
ใช่ครับผมส่วนเนื้อหาเพลงอ่ะเขาก็เสนอมาว่าเอ้ยบุ๋นกับเปรมอยากใส่คำไหนหรือประโยคไหนลงไปในเพลงบ้างก็ที่จริงมีเยอะมากประโยคที่เราใส่ลงไปครับผมก็ลองไปหาดูว่ามีอะไรบ้างอ่ะมียุ่มหัวแล้วหนึ่ง
อะไรลงไป ครับ ใช่
ใช่ครับผมแต่มีเยอะฮะ
ใช่
ใช่แล้วเราอยู่คู่สุดท้ายด้วยสอง
อ๋อกดดัน
กดดันนิดนึงกดดันไหม
ไม่ผมว่าก็เหมือนกัน
ไม่ได้กดดันนะเออ
ก็ดีนะผมจะได้ตื่นแต่เช้า
เอ้า
อันนี้คือข้อดีนะฮะใช่คือพวกผมได้
นะฮะ ไม่ตื่นแต่เช้ามาก
อืมเลยมี energy ไง
ใช่
ใช่ครับผม
แล้วก็นอกเหนือจากคนแฟนๆที่มาดูเราในวันนี้แล้วก็ยัง
ครับ
ครับ
สามารถซื้อ
ยังสามารถที่จะซื้อบัตรได้อยู่นะครับผมใช่แล้วก็สตรีมมิ่งยังได้อยู่ก็ตอนนี้นะครับผมสามารถซื้อบัตรได้ที่
live streaming
Thai Ticket Major นะครับผมรวมถึงใครที่ไม่สะดวกจะเดินทางมา
ครับผม
live streaming มีครับผมตอบโจทย์แน่นอน
พูดถึงผลงานของตัวเองกันบ้างหน่อยค่ะ
โอเคครับผมก็ ปีที่เราขึ้นมาแล้วกันก็จะเป็น Revamp นะครับผม The Undead Story นั่นเองก็น่าจะได้ดูปีหน้าแน่นอน
ครับ ครับผมได้ slot on air เรียบร้อยแล้วได้ข่าวมาแบบรู้แล้วว่าจะ
ใช่ครับ ได้เรียบร้อยแล้ว
on เดือนไหนแน่นอน
เป็นพูดนะครับเป็นพูด
เอ้า
พูดได้พูดได้พูดได้
บอกได้บอกได้แล้วบอกได้บอกแล้ว
พูดได้พูดได้รู้แต่ยังไม่บอกว่าวันไหนแต่ผมรู้แล้วแน่ๆ
เดือนไหน ใช่ครับผมแล้วก็
แล้วก็
น้องบอกมาแล้ว
ครับผม
ดูกันเลยครับ
โอเคครับ
มีอะไรบ้าง
แล้วก็มี Friendship Forever นะครับผมใช่ที่ ได้ขึ้น line up ปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ปีนี้ก็จะมี ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้ จบ <laughs> ที่บรรเลงไม่รู้จบครับผม
ครับ
ใช่ชื่อยาวนิดนึงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมของผมก็มีมูเตเลิฟครับผมในตอนพระบิดาเกสิทธิ์ครับผมก็ฝากติดตามด้วย
ครับ ใช่ฮะ
ก็เรียกว่าปีหน้าก็จะเป็นปีของคุณเลยเพราะว่าจะได้ดูกันทั้งปี
ใช่ครับผมปีนี้ได้ทำตัวเป็นนักแสดงสักทีนะฮะ <laughs> แทบจะเป็นนักร้องอยู่แล้วเพราะบินบ่อยมากเราเลยแบบเอ้ยอยากมีผลงานให้แบบทุกคนได้ดูบ้างแบบบางคนแบบคิดถึงไม่สามารถจะเดินทางมาหาเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าใช่ใช่
ใช่ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะให้ขอบคุณแฟนๆที่ยังคอย support เรา
ครับผม
ครับผม ก็พวกเราสองคนต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะฮะเพราะว่าบุ๋นเปรมเนี่ยก็น่าจะเป็นรุ่น
ครับ
ใช้คำว่า legendary ได้ไหมแบบนานอ่ะแบบงอมนะฮะ
งอมงอม
อยู่กันมานาน
งอม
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 อยู่กันมานานมากๆแล้วแต่แฟนๆของเราก็ยังมีความแน่นแฟ้นกันอยู่ยังสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนเพราะบางคนที่เราเห็นก็คือเห็น
งอม แน่นแฟนแน่นแฟน
จำได้ว่าเขาติดตามเรามา5-6 ปีได้ยังอยู่กับเราอยู่ก็รู้สึกขอบคุณมากๆ
ใช่ ยังอยู่แถวนี้ยังอยู่แถวนี้
ครับแล้วก็ฝากถึงแฟนๆของบ้าน GMMTV นี่นะครับบ้านอื่นๆก็ฝากกับเปรมด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องใหม่ไลฟ์บริษัทน้องใหม่ไม่ไลฟ์ครับอะไรวะ
โอเคครับผมก็เหมือนกันครับผมฝากด้วยนะครับผมกับบุ๋นเปรมก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอนะครับผมก็เหนื่อยเมื่อไหร่ก็หันมาได้นะครับผมเรายังอยู่ตรงนี้เสมอใช่ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
insert ค่ะ มองกล้องกลางนิดนึง
กล้องกลาง
bye bye ได้อ่ะยกมือยกมือยกมือนิดนึงกลางเหรอ
กล้องกลางไหนกล้องไหน เธอกลางเธอกลางชั้นคนละกลางมาก
กล้องนี้เราดูเป็น insert วิดีโอ ขอจังหวะที่ไม่ทำงาน